เดี๋ยวเฮาสิไปขอถ่ายรูปนะเพิ่น
ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
เพิ่นเป็นฝาแฝด
ฉะนั้นในโรงเรียนมสองสามของพวกเรา
หรือว่าโรงเรียนเฮาจะมีฝาแฝดอยู่จากครูเฮากับบ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นฝาแฝด
ก็ได้มีการจัดพิธีเฉลิมฉลอง
เห็นนั่งใกล้ๆเฮานั่นแหละเฮาสิไป
วันครูแห่งชาติเจ็ดตุลาครบรอบสามหกปี
ขอถ่ายคลิปเพิ่นน้อยหนึงว่าเพิ่นสิถ่ายบ่เข้ามา
ส่วนห้อง
ขอถ่ายรูปได้ได้บ่เพิ่นถ่ายคลิปนี่นี่
ตั้งหน้าห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองลองสารก็เป็นเกียรติร่วม
นี่ก็เพิ่นก็เป็นฝาแฝดอีกคู่หนึงอยู่มใดเนาะ
ก็เชิญตรงเลย
มหกโอ้เพิ่นก็ได้อยู่มหก
นิทาน
รุ่นน้องของน้องแฝดเองน้อยหนึ่งเนาะ
อาจารย์สุริพงศ์ โลภจง
เราก็ได้ไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่น้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นอายกล้องเดี๋ยวเฮาสิมันไปถ่ายเพิ่นอยู่
มีบรรดาครูอาจารย์
แต่ว่าถ้าอยากคือเฮาได้ถ่ายหลายๆคนนี้ว่าจะมีจักกี่คู่
น้องนักเรียนเป็นจำนวนหลาย เข้าร่วมอย่างคับหน้าหน้าแน่
ก็ต้องคอมเมนต์มาหลายๆเด้อทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องอยู่หลายๆโลดถ้าฮอดห้า
ขอเชิญชมเบิร์ทุกคน ครูอาจารย์ของเรา
ห้าหกร้อยก็จะ
ขอเชิญ
อ่ะฮอดห้าหกร้อย
พระดาครูอาจารย์เนาะ
ฮอดห้าหกร้อยไลค์แล้วเฮาสิมาถ่ายคลิป
ขึ้นมา อยู่กลางเวทีเนาะเอาขอเชิญ
เฮ็ด ว่าโรงเรียนเฮานี่สิมีฝาแฝดจักกี่ฝาแฝดแท้และฮู้แล้วว่ามีคู่หนึงก็เป็นบอมกับยูอีกคู่หนึงเฮาก็ไปถ่ายให้เพิ่นเมื่อกี้นี้เนาะแล้วยังอีกมีหลายๆคู่อยู่แต่เฮายังบ่ทันถ่ายให้ทุกคน
เอาขอเชิญครูอาจารย์เนาะมาเอ่ออยู่ประธานพิธีวัตถุคนเนาะ
ถ้าให้ทุกคนได้คอมเมนต์และกดไลค์ให้น้องบอมกับน้องยูหลายๆก่อนกดไลค์กดแชร์
สำบายดี พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองลาวเศร้าแล้วแต่ไผสิว่า มันสิโป้บาปหลาบักแตงสร้างหน่วยปลายดอกนะ
สบายดีทุกคน
คนตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้วนี่
นี่ดอกไม้ของเราว้าวโรงเรียนรู้สึกว่ามันเที่ยว
ของบอม ของรุนแถวมากเลย
เธออย่าพูดให้สั้นนะ
ของเธอละ
ตอนนี้
ของใครงามกว่ากันนี่
โอ้สู้ของไฟแล้วเนาะ
ก็เอาของ
ของกูงามกว่า เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบรรยากาศที่เพิ่นจัดกองประชุมในมื้อนี้เลย
จัดงาน
เออ
วันที่เจ็ดตุลาวัน
เหี่ยวบ่แกเหี่ยวเก่า
วันที่เจ็ดตุลาเป็นเป็นวันนั้น
เป็นวันครู
ครูแห่งชาติ
แม่นเดี๋ยวเราสิไปกองเขาเลยตอนนี้เราขึ้นมาห้อง แต่ว่ามาเบิ่งดอกไม้ของเฮาว่ามามาเปรียบเทียบ
เอาออกมาแล้วเนาะเหี่ยวคืออยู่ขนาด
ว่าคือขนาดได้จะมันคือจะข้องกับบ่ ตอนนี้น้องบอมก็เอาดอกไม้ไปให้อาจารย์
เอาขอเชิญน้องๆนักเรียนอ่าเบิดทุกคนเลยเนาะอ่า ขึ้นมาสาปัจจุบันนี้อ่าบรรดาแขกบรรดาท่านเพิ่นเดินทางมาฮอดอะไรเนาะอ่า การนำขั้นเทิงเนาะแล้วก็องค์การจะตั้งอ้อมข้างนะเพิ่นก็มาฮอด
ไปสิเหลือสูอีลีสู อ่าเนาะ
จำนวนหนึงแล้วเนาะพิธีของใกล้จะเริ่มแล้วเนาะ
ก็เป็นครูอาจารย์ อันก็เป็นน้องลี่
อ่า เอาคนเชิญเนาะ
นี่ก็มอบของขวัญให้อาจารย์และนี่อาจารย์ของเรา เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปนำ นี่ก็เป็นอาจารย์ของเราที่ศิษย์สอนเรียนนำกัน
อ่าน้องนักเรียนของเราเพิ่นก็บ่ตั้งเนาะพากันไปเอาตั้งเพิ่มเด้ออ่า ตั้งอยู
ถ่ายรูปอันนี้ก็เป็นกองกัน
่ชั้นสองชั้นสองห้องมเจ็ด
อันนี้ก็เป็นกองถ่ายรูป
อ่าพากันไปเอาตั้งมาพวกเราน่ะนะ นี่นะเอาตั้งมานี่ยังยังว่างหลายนี่นะ เนาะน้องนักเรียนเราเออเอาตั้งเลยเอาตั้งเพิ่มตั้งใช่เนาะพื้นที่ว่าง
เออ
เออเออเอามาเอามาพากันเอามาไว้เออ คนขาได้เนาะคนขาเบิ่งเติบได้เนาะ อ่าส่วนพวกเราสิเสร็จสิ้นพิธีโอ้ดนเนาะเออถึงฮอดพิธีโชว์ขวัญสิบสองโมงคนเนาะถึงแล้วมันบอกอ่าแต่เรามาทานอาหารร่วมกันแดงนี่นะเนาะอ่าเสร็จพิธีแล้วบ่แม่นสิเมื่อบ่แม่นเลยเนาะ อ่าพอเขาสิได้ อ่าพิเศษไว้บ่เนาะ อ่าพิเศษมเจ็ดอ่าเออของมเจ็ดของเรานี่นะ อ่านั้นมามามาหาอาจารย์ดีๆเลย
เราก็ได้เอาของขวัญมอบให้อาจารย์แล้วเดี๋ยวเราก็สิไปถ่ายรูปเป็นรูปเดี่ยวให้อาจารย์เนาะนำอาจารย์ นี่ก็เป็นหมู่ในห้องของน้องอยู่โตเธอสูงจัง <laughs> นี่ก็เป็นน้องบอม
อ่าคนเนาะ อ่าฉะนั้น
กำลังถ่ายรูปนำอาจารย์
อ่า วันนี้ก็เป็นวันครูเนาะแห่งชาติเป็นตุลา
เปลี่ยนเดียวได้รูปบัดนี้
เป็นครูแห่งชาติ
คนห้าสิบปลายเออสี่สิบปลายคนได้รูป
เนาะ อ่ามีทั้งมน้อยมสี่
ที่อาจารย์นะคะถามความรู้สึกของอาจารย์เนาะ
อ่าส่งพรปีใหม่แล้วก็
ว่าอาจารย์เพิ่นได้รับของขวัญจากห้องเฮานี้อาจารย์รู้สึกจังใดเดี๋ยวนี้
ส่งเสริมที่ตุลาเนาะขอพรทาง อ่าท่านประธานแล้วก็
อ่ารู้สึกดีใจหลายเนาะเพราะว่าน้องๆนักเรียนทุกคนก็ได้
อ่าน้องนักเรียนทุกคนเนาะก็จะขออนุญาตเข้าสู่
ซื้อ อ่าของขวัญให้ครูนะเนื่องในโอกาสอ่าวันครูแห่งชาติ
อ่าพิธีเปิดศิลปะวรรณคดีนะ อ่าเป็นยังไงพร้อมบ่
ลาวนี้เนาะก็ได้ดีใจหลาย
คนของเรา พร้อมบ่
ขอบใจหมดทุกคน
อ่าแห้งๆไปเด้
อันนี้ก็เป็นอาจารย์ประจำห้องของน้องแฝด
อ โอ้ยเสียงดังฟังสักอ้าวชัดเจน
มเจ็ดทับสองเนาะทุกคนนี่เพิ่นก็ได้งามอาจารย์
อ้าวพร้อมเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้
อาจารย์อาจารย์
อ่า
อ
งาม
เอาเบิร์ดก่อนเบิร์ดทวีตอ่าเป็นพรอ่าส่งพรปีใหม่
ก็บ่มีอย่างหลายเนาะอาจารย์เนาะก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยต่อหน้าเด้ออาจารย์เด้อ
อ่าส่งพรปีใหม่
เอาเมื่อทุกคนก็ขอให้อ่าปีนี้ก็มเจ็ดแล้วเนาะ
อ่า นคร จาก ห้องมสี่เนาะจากห้องมสี่ชั้นมสี่เนาะเป็น
ถ้าจบไปก็ขอให้ได้ไปเรียนบ่อนดีๆเป็นคนฮู้ผู้ดีของอ่าพ่อของแม
อ่าประสานกันร่วมกัน เนาะมสี่ก็เป็น
่
ขอบใจอาจารย์
นักเรียน อ่า
วันนี้อาจารย์ก็อวยพรให้เฮาได้อีกอย่างหนึ่งเด้อทุกคนนี่
ห้าห้องด้วยกันนะ อ่า
นี่ก็เป็นอาจารย์ของเฮา
ขอบใจไปแจกบริทานเอาพวกนี้
เริ่มถ่ายรูป
ทุกคนครับชม
อันนี้ก็เป็นเป็นห้องอื่นเพิ่นได้เอา
ศิลปะวรรณศิลป์จาก
ของขวัญมามอบให้อาจารย์
ตั้งมสิบสี่มีชื่อบทฟ้อนว่าทรงพรปีใหม่เนาะ
เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งงานประชุมอยู่ถึงพุ่นเลยเด้อทุกคน นี่ตอนนี้ก็เริ่มฟ้อนละ เมื่อกี้นี้ฟ้อนรุ่นเอื้อยแล้วต่อไปสิเป็นรุ่นน้องฟ้อนเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งรุ่นน้องฟ้อนกัน
สำบายดี พี่น้องเอ๋ย เขาว่าเมื่อเจ้าเจ้าแล้วแต่ไผสิว่า มันสิโป้บาปหลาบักแตงต่างหน่วยปลายดอกนะ พี่น้องเอ๋ย
แสดงศิลปะเพราะว่า
นี่แต่เพิ่นก็ได้ฟ้อนแล้วแล้วเฮาสิมาถามความรู้สึกของ
เรียกงานศิลปะกีฬานี่ก็เป็น
นักเต้นแต่มื้อนี้เอ้ยมาฟ้ามาฟ้าเฮาถ่ายรูปเต้นนึงถ่ายคลิปนี้ให้ลง
เรียกงานหนึ่งที่สำคัญอยู่ในห้านักมูลการของเรา
YouTube อ่ะ
จะห้างเฮินไว้เรียก่งานตัวนี้เนาะ
นี อันนี้ก็เป็นนักฟ้อนที่เมื่อกี้เป็นรุ่นเอื้อยเนาะรุ่นเอื้อยก็ได้
นี่ ฉะนั้น พิธีต่อไปนี้เนาะ
รุ่นเดียวกันพอดี เออเป็นรุ่นเดียวแต่ว่ารุ่นเอื้อยใน
ข้าพเจ้าได้รับอนุญาตจากคณะประธาน
การฟ้อน
ให้ข้าพเจ้าขึ้นมาเป็น
รู้สึกจังใดในฟ้อนในมื้อนี้
จัดตั้งพิธีนี้เนาะ
ดีเด้อบทฟ้อนหว่ะ
บทฟ้อนบทฟ้อนมาจังใด
บทฟ้อนแม่นอันสมเซยวันที่เจ็ดตุลา
นี่อันนี้ก็เป็นชื่อ
เทียนที่ประชุม ได้ทำการบรรยากาศอันเบิกบานบนสื่อ
เพิ่นก็ได้เต้น
ทั่วพักทั่วกองทัพทั่วปวงชนลาวประดาเผ่า ทั่วออกแข่งแข่งขัน
สาวหนุ่มเนาะ เป็น
การสร้างผลงานเพื่อกำลังพักต้อน
เยาวชนสาวหนุ่มรุ่นเอื้อยรุ่นอาย
กองประชุมใหญ่องค์คณะพักแขวงไชสมบูรณ์
แต่เป็นรุ่นที่เจ็ดแต่เป็นรุ่นของเดียวกับบอมกับยูนั่นแหละ
ที่ใกล้จะมาถึงนี้
แล้วเพิ่นก็ได้เข้าไป
พร้อมกันนั้นยังได้หัวเพียงเรียนามการ
เต้นชมเชยวันที่เจ็ดตุลา แต่ว่าเขาได้เห็นอีก
สร้างกันกับ
คู่หนึ่งแต่ว่าหน้าตาของเขาได้เป็นคือ
สิ่งท้าทาย พวกเขาที่กำลัง
น้องแฝดแต่ว่าให้ทุกคนได้ฮู้ได้
เผชิญหน้า ในปัจจุบันนี้
ว่าเป็นผู้ใดแต่เขาสิขอถ่ายรูปนำเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิได้บ่
ก็คือการแพร่ระบาด ของพยาธิโควิด
แล้วหน้าตาของเพิ่นเป็นแบบนี้
สองพันสิบเก้าที่กำลังระบาดอยู่ในโลกก็คืออยู่ในลาวเรา
เดี๋ยวเราสิไปขอถ่ายรูปนะเพิ่นเพิ่นเป็นฝาแฝด
ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ฉะนั้นในโรงเรียนม.ส
แต่ว่าโรงเรียนเราจะมีฝาแฝดอยู่จากครูเฮากับบ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นฝาแฝด
สามของพวกเรา ก็ได้มีการจัดพิธีเฉลิมฉลอง
เห็นนั่งใกล้ๆเฮานั่นแหละเฮาสิไป
วันครูแห่งชาติเจ็ดตุลาคมครบรอบสามหกปี
ขอถ่ายคลิปเพิ่นน้อยหนึงว่าเพิ่นสิถ่ายบ่
อาจารย์เล่าตู้
เฮาก็ได้เข้ามา
จุดหก
ขอถ่ายรูปได้ได้บ่ก็ถ่ายคลิปนี่นี่
ตั้งหน้าห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองลองสารก็เป็นเกียรติเข้าห่วม
นี่ก็เพิ่นก็เป็นฝาแฝดอีกคู่หนึงอยู่มอใดเนาะ
ก็เชิญตบมือ
มหกโอ้เพิ่นก็ได้อยู่มหก
นิทาน
รุ่นน้องของน้องแฝดเองน้อยหนึ่งเนาะ
อาจารย์สุริพงศ์ ลอไพจง เลขาพักโรงเรียนม
เขาก็ได้ไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่น้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นอายกล้องเดี๋ยวเขาสิมันไปถ่ายเพิ่นอยู่
มีบรรดาครูอาจารย์
แต่ว่าถ้าอยากคือเฮาได้ถ่ายหลายๆคนนี้ว่าจะมีจักกี่คู่
น้องนักเรียนเป็นจำนวนหลาย เข้าร่วมอย่างคับหน้าหน้าแน่น
ก็ต้องคอมเมนต์มาหลายๆเด้อทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องอยู่หลายๆโลดถ้าฮอด
ขอเชิญตบมือ
ถ้าฮอดเอาเขาเด้อเนาะเอาเขาเด้อไลเนาะ เอาเขาเด้อไลเนาะ
ฉะนั้น
เอาหมื่นไลโอ้ยคนคนติดตามยังบ่ฮอดหมื่นไล
ต่อไปนี้ เป็นการมอบ ช่อดอกไม้ให้แก่ครูอาจารย์ของเรา
เอาฮอดห้า ห้าหกร้อยก่อนจ้ะ
ขอเชิญ
เอาฮอดห้าหกร้อย
บรรดาครูอาจารย์เนาะ
ฮอดห้าหกร้อยไลแล้วเฮาสิมาถ่ายคลิป
ขึ้นมา อยู่ตามเวทีเนาะเอาก็เชิญ
เฮ็ด ว่ายุ่งเฮียนเฮานี่สิมีฝาแฝดจะกี่ฝาแฝดแท้แล้วฮู้แล้วว่ามีคู่หนึงก็เป็นบอมกับยูอีกคู่หนึงเฮาก็ไปถ่ายให้เพิ่นเมื่อกี้นี้เนาะแล้วยังอีกมีหลายๆคู่อยู่แต่เฮายังบ่ทันถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง
เอาก็เชิญครูอาจารย์เนาะมา
ถ้าให้ทุกคนได้คอมเมนต์และกดไลค์ให้น้องบอมกับน้องยูหลายๆก่อนกดไลค์กดแชร์เด้อ
อยู่ตามเวทีวัตถุผลเนาะ อ่าผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับ
เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายอีก ยังมีงานหลายๆนี่ก็เป็นครูเริ่มทยอยทยอยออกไป
ตัวดอกไม้นั้นเนาะ
ออกไปเลยสิ
เอาเชิญมาในผู้อาจารย์แล้ว
ออกไปหับโซดอกไม้เนาะ อันนี้ครูก็เริ่มได้ฮับ ครูก็สิได้เพิ่นก็สิได้มอบดอกไม้ให้ครูอาจารย์เนาะ สดอกไม้ที่น้องบอมน้องอยู่เฮ็ดมามึงตะกี้นี่แหละก็เลยสิได้มามอบให้เพิ่น แต่บ่แม่นเฮาเนาะอาจเป็นหัวหน้าเพิ่นจะได้มอบเอง ตอนนี้นักเรียนก็เริ่มทยอยเอาช่อดอกไม้มามอบแต่ว่าเขาจะเป็น คนให้บ่ช่างสิว่า อ้าวมันคือบ่ไปหมู่ มันคือบ่ไป โอ้กูจับของกูนัก กูนักมันจับนี่มันนี่นี่กูยังจับกูได้กูยานตัวนึงตกตัวนึงตก อ้ายอย่าเต็มหัว อาจารย์ก็มีหลายๆคน นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นักเรียนเริ่มเข้ามา
เอาขอเชิญอาครูเขียนสารอวยพรเนาะน้องมิลลี่ขอเชิญเด้อมาพี่เด้อมิลลี่กับเขาอ้ายเนาะ อ่ามาผ่านสารอวยพรเนี่ยเนาะขอเชิญ
นี่ต่อไปกันน้องมิลลี่จะได้ออกมาเซิน
มิลลี่มิลลี่เชิญเชิญเชิญพ่ออ้าย
ได้ครับ
อ่า
เอามาอ่านบันอวยพรของครูเนาะ อาจารย์ยิ้มอยู่เด้อบทเรียนออกซองน้องได้ออาจารย์ <laughs>
ສະບາຍດີ ນ້ອງຊື່ທ້າວອ້າຍ ຢູ່ຫ້ອງ ມ ເຈັດສາມ
หลานชื่อนางมิลลี่อยู่ห้องมเจ็ดสอง พวกเราทั้งสองเป็นตัวแทนของนักเรียนมศลองสารที่ขึ้นมาผ่านสารอวยพรครูในวันที่ เจ็ด ตุลาปี สองพันยี่สิบ ดินแดนลาวขาวแจ้ง ย้อนมีทักนำพา วันที่ เจ็ด ตุลาเวียนมา ทั่วแดนลาวทรงซื่นซ้อย ทั้งผู้ใหญ่และเด็กน้อย ทั่วแดนยิ้มสง่า พร้อมส่งเสียงนบน้อม มอบแด่ครูลาวแท้ๆนะ
อีกหนึ่งมีมาลาหอมหวน และบทกลอนวอนเว้า จากจิตใจหลานน้องน้อย เป็นบทกลอนฟังง่าย มอบให้ครูพร้อมช่อดอกไม้ ในยามห่างลาไกล ขออย่ามีสิ่งใด โพยภัยอย่ามาใกล้ท่านเอ๋ย
อ่อนซ้อยชื่นบานแท้นา
ลูกหลานลาวเฮาได้ความรู้ดีหลายอย่าง ญ้อนมีครูก่อสร้าง อยู่เคียงข้างสั่งสอน บ่คิดจะเชื่องซ้อน ปิดบังขั้นเทิงลุ่ม สุมใส่ในจรรยาบรรณล้วน คือนักเรียนเจริญก้าว ชาติลาวได้รุ่งเรืองแท้ใด
นี่พิธีก็เริ่มพิธีก็แล้วแล้วเนาะ
ก็ขอเชิญบรรดาผู้อาจารย์ของเราประจำที่เนาะ
เดี๋ยวเราก็อาจารย์ก็ได้เลิกแล้วเดี๋ยวเราก็สิได้ลงไปละ
ตอนนี้เราก็มาเราทุกคนมาแล้ว
ออกมาแล้วโอ้ยออกมาจากกองประชุมแล้ว แต่ว่าเพิ่นเลิกแล้ว แต่เราก็ออกมาได้ทันจังหวะเพิ่นใกล้ประตู
ฮ้อนขนาดเลย
แต่ว่ากองประชุมของที่โรงเรียนเฮามศลกสารเฮาเอ็ดก็สิคล้ายๆอยู่ประมาณนี้เนาะแต่ว่ามื้อตะกี้นี้น้องยูได้ไปถ่ายฝาแฝดแล้วบอกให้ทุกคนว่าห้าฮอด
ทางฮอดหก
ห้าฮอดหนึ่ง
เออ
เออลงความว่าฮอดหกห้าฮอดถ้าฮอดอะไรก็ว่ามาดู
หนึ่งเออหกร้อยหกร้อยไร่จะพา
ห้าฮอด หกร้อยไล
จะพาทุกคนไปค้นหาฝาแฝดอยู่ที่โรงเรียน
ว่าจะมีจะกี่คู่
ใช่
ไอ้ไปแล้วแม่ดูอะไร
ไปดูขอบคุณ ไปได้มาอยู่ดี
แต่ว่าจะช่วยกดแชร์ให้เฮาพร้อมเด้ออยากคือเฮาต่อไปเฮาจะเฮ็ดคลิปหยัง
เอาก็ เฮาก็สิขอตัวเมื่อก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากเลย
แม่นเดี๋ยวเฮาสิขอตัวมาก่อนเด้อบ๊ายบาย
บายกดไลค์กด